เพราะฉะนั้น เมื่อ มนุษย์ทั้งหลายนะครับ ต้องการวิงวอนขอพรต่อพระผู้เป็นเจ้า ในเหล่าของศาสนาพราหมณ์ เหล่าเทวโยคีมุนีดาบสชดินก็เปรียบเสมือนเป็นนักพจน์ผู้เป็นสื่อกลางของพระผู้เป็นเจ้าที่จะคอยติดต่อกับพระเจ้านะครับในเรื่องเดือดร้อนต่างๆที่มวลมนุษย์ได้มาร้องทุกข์นะครับในตามตำนานของโบราณนั้นในพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ก็จะมีพิธีกรรมนะครับในการถวายโฮมมั่นบูชาหรือพิธีบูชาไฟหรือเรียกอีกตามโบราณก็คืออัคคีโหตระนะครับเป็นการที่องค์บรมครูพระฤาษีตาไฟได้ทำการ น้อมบูชาไฟ เพื่อ ทำให้มวลมนุษย์ทั้งหลายที่มาร้องทุกข์ต่อพระผู้เป็นเจ้า อย่างเช่นเช่น เกิดน้ำท่วมโรค เกิดพืชผลธัญญาหารไม่สมบูรณ์นะครับ ชาวบ้านต่างๆหรือเหล่ามวลมนุษย์ต่างๆก็จะทำการเข้าสักการะพระพจมุนีบรมครูพระฤาษีเพื่อเป็นสื่อกลางในการขอพระพร